สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับค่ะ คืนนี้พี่หนิงก็พาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่สมาคมเต้นรำค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเพิ่งจะสอนเสร็จไปค่ะ คืนนี้เราสอนจังหวะ Quick Step ค่ะทุกคนทุกคนเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีนักเรียนมาเรียนค่อนข้างเยอะค่ะพอสมควรค่ะ ทุกคนก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ทุกคนนะคะ ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็มาเรียนจังหวะ Quick Step ค่ะ วันนี้นักเรียนประมาณ ยี่สิบสอง คนค่ะ ก็เป็นคลาสที่อบอุ่นกำลังพอดีเลยค่ะทุกคนนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพักเบรกอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะพาทุกคนไปดูว่าช่วงเบรกเราทำอะไรกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นช่วงพักเบรกนะคะ นักเรียนบางท่านก็ยังนะคะ หัด footwork อยู่นะคะ ค่ะก็คู่นี้ก็น่ารักนะคะ ขับรถมาเรียนใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวค่ะ เราไปดูกันต่อค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบริเวณห้องอาหารนะคะ เราก็จะพักเบรกกันค่ะ ทุกคนก็จะมานั่งดื่มกาแฟกัน แล้วก็พูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ ทุกคนเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะ จะมีพวกชากาแฟนะคะ ขนมขบเคี้ยวนะคะ ฟลอร์เต้นรำที่นี่นะคะ กว้างนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ใน สมาคมเต้นรำนะคะ บรรยากาศโดยรอบค่ะทุกคน ก็จะมีเก้าอี้นะคะ ให้ทุกคนนั่ง บริเวณนี้เราห้ามนำเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารทุกชนิดเข้ามาในบริเวณฟลอร์นะคะ เวลาเรารับทานของว่างกัน เราก็จะเข้ามาในห้องอาหารค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้ค่อนข้างอบอุ่นค่ะทุกคนนะคะ เพื่อนๆนักเต้นรำนะคะ เยอะพอสมควรเลยค่ะ
Left to right. American
ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็ฝึกฝึกเต้นรำกันนะคะ
stop and go two times.
ทบทวนนะคะ ทุกคนทบทวนบทเรียนนะคะ บรรยากาศนะคะ ทุก คนก็สนุกสนานนะคะ
Basic rock to close position. Ball away, throw away.
ใช้เวลา ว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะทุกคน
Two kick ball changes. Chicken walks too slow. Four quick.
บรรยากาศการเต้นรำคืนนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกซ้อมนะคะ
Through face close, twirl line three,
เต้นรำ เป็นประจำ ในทุกวันอังคารค่ะทุกคน
through and chasse to half open,
นักเรียนวันนี้ค่อนข้าง จะเยอะ
check through to slowly raise the lead arm.
นะคะ ดีใจมากๆเลยที่ทุกคนนะคะ ให้ความสนใจนะคะ มาเรียนเต้นรำ เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเราก็ได้ทำเวิร์กช็อปนะคะ footwork นะคะ จังหวะท่าเต้นในจังหวะ Quick Step ค่ะ หลังจากพักเบรกแล้วเราก็มาฝึกซ้อมเต้นรำกันค่ะ โอเค มาดูค่ะว่าเมื่อกี้นะคะ สอน Quick Step จังหวะ Quick Step เป็นยังไงมารับชมกันค่ะ อังคารหน้าเราก็จะยังสอน Quick Step อยู่ต่อนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราสอนประมาณ สี่ห้า จังหวะนะคะ สี่ห้า ท่านะคะทุกคนมาชมกันค่ะ I wanna quick step ค่ะ
All right, this time I will cue the apart point pick up touch. Remember to end clothesline of dance. If you don't want to do that, just start clothesline of dance and wave two hands.
อือฮึ
Four.
คุณพ่อบ้านพี่ห นิงก็อยู่บนเวทีนะคะ
Here we go.
ให้จังหวะอยู่บนเวที
Bar point, pick up touch,
ตอนนี้พี่หนิงก็ได้ ดูนักเรียนเต้นรำนะคะ
forward to quarter turn progressive chasse.
ก็ได้ดูทุกคนนะ คะฝึก
Forward to a forward lock forward, leader side close, pivot to walk to.
ซ้อมเต้นรำที่ เราได้ ทำการสอนไปเมื่อต้นชั่วโมงนะคะ
Forward quarter turn progressive chasse.
จังหวะนี้เราเรียกว่า จังหวะ Quick Step ค่ะทุกคน
Forward to forward lock forward, leader side close, pivot to walk to. Reverse chasse turn with progressive chasse.
วันนี้นักเรียนค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะคะ
Forward and fishtail.
อบอุ่น มากเลยค่ะวันนี้
Forward leader side close, spin turn. Box finish, reverse chasse turn with progressive chasse. Forward and fishtail. Forward leader side close, spin turn.
นี่คือ จังหวะ Quick Step ค่ะทุกคน
Box finish, forward a quarter turn progressive chasse.
เห็นไหมคะ รุ่นคุณ พ่อคุณแม่นะ
Forward to forward lock forward, leader side close, pivot to walk to.
คะ ก็มาเต้นรำ ค่ะ เนี่ยค่ะทุกครั้งเลยนะคะ ที่พี่หนิงเห็นนัก เต้นรำที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย
Forward a quarter turn with progressive chasse.
รู้สึกอบอุ่น แล้วก็หาย
Forward to forward lock forward, leader side close, pivot to walk to.
คิดถึงเมืองไทยเลย ค่ะทุกคน เสียงเพลงนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าเสียงเพลงเนี่ย ทำให้พี่หนิงมีความสุขแล้วก็ไม่เหงาเลยนะคะ
Reverse chasse turn with progressive chasse. Forward to fishtail.
ที่ มาใช้ชีวิตอยู่ ในอเมริกานะคะ
Forward leader side close, spin turn.
ในช่วงที่เราอายุมากแล้วนะ คะ
Box finish, reverse chasse turn with progressive chasse.
ความ เหงานะคะ มันก็ จะเข้ามาหาเราได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ
Forward to fishtail.
พอเรา ได้มา
Forward leader side close, spin turn.
สอนเต้นรำช่วยคุณสามีก็ทำให้เราได้เพลิดเพลินนะคะ
Box finish. Apart point.
กับเสียงดนตรีทำให้เราคลายเหงาได้เลยค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ
Yeah.
ว่าพี่หนิงทำอะไรที่นี่นะคะ ค่ะก็มีหน้าที่ช่วยคุณพ่อบ้านนะคะ ในการทำการเรียนการสอนที่นี่ค่ะ ที่สมาคม Western Dance Center ค่ะ เป็นเวิร์กช็อปทุกวันอังคารค่ะทุกคน หวัง ว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ
All right, a little bit of foxtrot phase four.
มาค่ะเราจะปิดคลิปด้วย
Here we go.
Fat Cat Boogie ค่ะทุกคนจังหวะสนุกสนานนะคะ มาชมกันค่ะ
Vine four. Roll four. Quick vine four with a point and hold, follow a rock.
จังหวะนี้ เราสอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ปิดคอร์สไปนะ คะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
Change right to left. Change left to right.
นะคะ Single Swing ค่ะทุกคน
Quick turn.
จังหวะนี้สนุกมากๆ พี่หนิงชอบ
Rocking over point hold, follow a rock.
มาก แล้วเพลงนี้คุณพ่อบ้าน พี่หนิงเป็นคนเขียนท่าเต้นจังหวะท่าเต้นเองเลยนะคะ
Change the place right to left. Change left to right.
เป็นไงคะ สนุกนะคะทุกคน
Quick turn.
Fat Cat Boogie ค่ะทุกคน
Rocking over point hold, follow a throwaway. Stop and go.
Shiko Ego. Slow shoulder shove.
ทุกคนคะ หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะคะ
Curly foot throwaway to face the wall.
แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านอเมริกาในการทำคลิปวิดีโอ
American spin to the tunnel.
สามารถคอมเมนต์แสดงความคิด เห็นใต้คลิป
Facing rock to close face reverse, pretzel turn wall.
ได้เลยนะ คะ ยินดีรับฟังแล้วก็จะพัฒนาปรับปรุงการทำคลิปวิดีโอต่อไป หวังว่าทุกท่าน จะชื่นชอบ
Ball away, throwaway.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
American
Subscribe ให้กับ พี่หนิงด้วยนะคะ
facing rock to close,
เพื่อเป็นกำลังใจใน การ
ball a little bit right, turning away.
ทำคลิปวิดีโอค่ะ ก็เป็นการใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างแดนนะคะ
Ball a little bit right, turning away.
พา
Then change place left to right, then change right foot to close wall, ball away rock.
ดู การ ทำงานแล้ว ก็การเต้นรำนะ คะ ซึ่งเป็นงานที่เรารักแล้ว ก็
Change your place right to left.
ถนัดนะคะ แล้วก็มี ความสุขในทุกครั้งที่ได้เต้นรำค่ะ
Change left to right. Foot turn.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนหวัง ว่าจะเป็น
Rock pivot point hold, ball away, throw away.
กำลังใจให้กันแบบนี้เป็นนานๆ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมค่ะ
Stop go. Shiko Ego.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Slow shoulder shove.
สวัสดีค่ะ
Curly.